Alright แชทวันนี้ผมได้ตัว squad สำหรับวันแรกสำหรับ Serie A Passion นะครับเมจีผมได้ชาบีซิมงมาจะลองเล่นดูนะครับทุกคนในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับแชทแล้วก็มีพี่ตู้กองหน้าเมจีพี่ตู้กองหน้าแชทแล้วก็มีคริสเตียนพูลิโกสโบตำนานเชลซีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชท Welcome back แล้วก็มีไมดะแชทบอกก็เป็น cheap beast เมจีจากญี่ปุ่นแล้วก็ ผมได้เอ่อบูออนกิโอโนมาโบขอไปถ้าอ่านชื่อไม่ถูกนะครับแชทแล้วก็นั่นแหละโบ Passion Squad โบโบนี่คือความหวังของเราแชทโรเมโลลูคาคูชายผู้สร้างตำนานในพรีเมียร์ลีกไว้ทั้งกับแมนยูและเชลซีเมจี <laughs> หวังว่าราคาค่าจะสร้างความประทับใจให้กับเราแล้วกันนะ เดี๋ยวก็รู้ โอ้ได้ฮาแลนด์ Team of the Year ว่ะ มาคาแรฟอร์ดอีโวด้วยโบการม่วงพูลิโกสสวยปะไม่สวยว่ะโบ ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงชาบีซิมอนครับว่ะไมจีคูคูเรยา ไมลีเจนแดมอะไรของลูคาคูสวยไมดะ let's go ไมดะ first assist จากชาบีซิมงโบแล้วเขาพอสไปเลย แดนแล้วเขาไปเลยว่ะโบ รู้หรือไม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ไม่ได้กด subscribe เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กด sub ให้ผมหน่อยนะครับ thank you มาแล้วว่ะโบยาชินว่ะโอ้โหเฮียซาลิบาเขาใส่ recolor ด้วยว่ะโบ โบเขาก็ทำอีโวบักเตโอด้วยเฮียชนคานเวนเอ้ยบูริโกสลูคาคู let's go big lom let's go big lom Here we go big lom ไอจีบูริโกสบูริโกส low shot ปะเอ้ยเอ้ยชาบีซิมอนมี low shot ปะมีนี่หว่าเชี่ยเออโดนแจมเรียบร้อยไหมจีใจเย็นพี่ชายผมยิงกันลวนๆอยู่ Let's go ว้าวชาบีซิมงปิกตู้ low shot ไอ้เอ้ยตู้โหลุงนี้น่ายิงเสาสองไหมจีเอาเรียบร้อยโดนโดนสิครับพี่ โดนหลอกเสียหมาเลยโบอู้พี่ตู้ พี่โต้โอ้พี่โต้โถ่เอ้ย พี่ตู้ยิงไม่ผ่านยาชินโลช็อตแล้วนะ ราคาค่าโอ้โหราคาค่าแดกยาชินไม่ได้เลยเว้ย โถ่เอ้ย โมโหว่ามันเขี้ยวอ่ะ บิ๊กตู้ บอบิ๊กตู้ได้มงจากเตะมุมด้วยนะเว้ย โอ้ยไม่เข้าอีกแล้วว่ะยาชินเขาโคตรเหนียวเลยโบ ทั้งทั้งยิงไกลยิงใกล้ยาชินเขาแดกหมดเลยเมจี โดนแล้วโบ กุดบาย เขาคมกับเราโทษที Let's go Lukaku Let's go ราคาค่าเอาว่ะใช้บีซิมงใจสวยไหมจี Let's go ราคาค่าโบ เฮ้ยผมเห็นคนใช้ใช้ทีโฟนี่เยอะมากเลยมันเอาไปทำ quest เหรอวะ เห็นจนเยอะผิดปกติอีทีโฟไลเนี่ยฮีโร่ตัวการ์ตูนเนี่ยมาเวลของมันเนี่ย สี่สองสี่ลิเบอรี่เคมอะไรช่องแชทลิเบอรี่เคมอะไรผมไม่รู้อ่ะจริงผมไม่รู้ โหโหดว่ะ ผมนึกว่าผมเล่น futchamp รอบคัดเลือกอยู่นะเอ้ย futchamp รอบ final อยู่นะเก่งนะเนี่ย ไม่ด่าโหไม่ด่าโคตรเร็ว พี่โต พี่โต ตามหน่อยภูริสิตโอเค ไม่ยกว่ะ ไอ้เชี่ยผมจะกด X หลอกยิง แม่งพี่ตู้แม่งใจไวเกิน พี่ตู้ Let's go ชาบีซิมง W ภูริสิต พี่ตู้พี่ตู้ พี่ตู้ ไม่ทันว่ะ พี่ตู้แม่งดวงซวยสัตว์เลยนะโบ ตู้ ตู้ ตู้ได้ที่ตู้ โอ้โห พี่ตู้ตั้งหลายด่านแล้วเกินไม่จี จะเรียกก่อยๆ ไม่มีเตโอกันเลยเอาเปล่าอะไรก่อย Let's go ไมดะ Jesus โอ้โต้ โอ้โห ไม่เข้าอ่ะพูลิโกส ยวบละ ตู้ let's go ตู้ Let's go Lukaku Here we go พี่ตู้ Let's go ครับพี่ตู้ Let's go ตู้ตู้ เนี่ยไอทีโฟนี้มันทำ quest ใช่ไหม ผมเจอไอทีโฟเชี่ยในทุกที่เลย เคยเลย ที ซี เอ ไหว what the fuck เด้อ ทู เซ บี โอ ที วาย ผมโคตรงงตรรกะนี่เลยนะแม่บอโยนหม่งเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วชนะด้วยนะ น่าโดนทำลายแล้วกู สวย ฟุตบอลมันก็อย่างนี้แหละ มีช่วงรุ่งเรืองช่วงตกต่ำเป็นเรื่องปกติ Let's go ไมดา โอ้โห ยิงโคตรแรง ชิบหาย หายวันนี้ พี่โบได้ไงบูไออ่อนเอ้ย หรือว่าว่าใครเป็นคนพิมพ์คนนั้นน่ะ ที่บอกว่ายิงเจ็ดศูนย์น่ะเชลซีเคยทำได้เปล่า หรือว่าใครเป็นคนพิมพ์ <laughs> มาเอดะ let's go ไอดีผมบินแล้วครับ โบไปทำอะไรมา คนนึงก็แบบ จะวิ่งหลบมาให้ โดน โดน โอ้ว่าละเกมไอ้เหี้ยว่าละเกมโบ Let's go ทาบีซิมอน โอ้ my god ทำให้เข้าแซด Let's go Lukaku โอ้ my god เร็วมากฮาริสกาเร็วมาก ตบแตกในแน่นอน <laughs> เร็วมากไอ้เหี้ยเร็วแบบเห็นเห็นเลยอะเร็วโคตรโคตร Let's go บูริโกสอ้าวไม่ทำท่านี้วะ Let's go โบฮุลเลต Here we go เมจี Now then Bobo it's all over for you dude ได้อะไรบ้างครับโบ ดีสุดเหรอ ไม่มี ไม่มีเลยไคโอเลน ไม่มีเลย คนนี้แม่งโคตรโหดเลยโบ แล้วกระเทนเฮโดกูเป็นไรครับ passing lane ไม่ได้ทีเนี่ย แล้วกระเทโดผมเป็นอะไร ไม่คัด passing lane ให้ผมเลยโบ เจอเดือดเลย บึ้ม Here we go ไมดะ อู้ไม่เข้าแล้วว่ะ ปั่นท่าแปลกๆราคาค่าแม่งโคตรสักกระเบือ ราคาค่า ราคาค่า โอ้โห ของจริงเลยเนี่ย ไม่คม โอ้ยเฮียกองหน้าแม่งยังเพสเลยโบ โดนละ ขนาดกองหน้าแม่งยังเล่นรับดีเลยไมจี เอาจริงนะไหม จี จี ครับโบ เกือบทำได้แล้วเกือบ comeback ได้แต่หลังผมกากอะไอพี่บูมันไม่มีโคตรกากเลยโบ ลูคาคูผมให้หนึ่งเต็มสิบโบ มันไม่คมอะ มันน่าจะคมกว่านี้แต่มันไม่ค่อยคมเท่าไหร่ มันไม่คมว่ะ ดูดิห้านัดยิงหกประตูกับโอกาสประมาณล้านครั้งอะ <laughs> แม่งโคตรจะไม่คมเลยลูคาคูอะเออถ้าเกิดลูคาคูมันยิงเข้างั้นเข้าผมได้นำแล้วนะเว้ยแม่งหลุดเดี่ยวไปยิงไม่เข้าเฉยเลย แม่งยิงไม่เข้า แม่งเหมือนตัวจริงเลยเมจีแม่งเหมือนติดสคริปต์ตัวจริงอะยิงไม่เข้า
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.